สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตน้ำหนักของรถถังจิตเมืองนนท์นะครับก่อนที่จะเจอกับทาเครุในวันที่ 23 มีนาคม 2568 นะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งทั้งคู่จะชกกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับซึ่งชกในรุ่นฟลายเวทนะครับน้ำหนักไม่เกิน 135 ปอนด์ครับตอนนี้นะครับน้ำหนักของรถถังเองครับก็เกินอยู่ราวๆ 6 กิโลกรัมนะครับกว่าจะถึงวันชกนี่ก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับไฟก่อนๆนี้รถถังมีปัญหาเรื่องน้ำหนักนะครับไฟนี้ก็เลยใช้นักโภชนาการนะครับมาดูแลเรื่องอาหารการอยู่การกินนะครับกินแล้วอะไรมีประโยชน์นะครับกินแล้วอะไรนี่เรียกว่าให้พลังงานนี่ไฟนี้เนี่ยรถถังนี่ถือว่าใช้ทั้งนักโภชนาการและวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาควบคู่ด้วยนะครับทางการซ้อมการกินนี่ถือว่าไฟนี้นี่เกินร้อยจริงๆนะครับเนื้อตัวนี่ก็ถือว่าดีมากๆนะครับซิกแพคนี่ก็มาเป็นลูกเลยนะครับสำหรับไฟนี้นะครับเนื้อตัวถือว่าดีกว่าไฟก่อนๆอย่างแน่นอนนะครับผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าถึงวันชกแล้วนะครับรถถังจะไม่ทำให้แฟนมวยผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับในเรื่องของน้ำหนักนะครับเพราะก่อนหน้านี้บอสชาตรีก็เคยเตือนรถถังเรื่องน้ำหนักอยู่แล้วนะครับว่าอย่าให้พลาดอีกนะครับไฟนี้นะครับรถถังจึงได้จ้างนักโภชนาการนะครับเข้ามาดูแลเรื่องการอยู่การกินนะครับแล้วก็การคุมอาหารการลดน้ำหนักนะครับฉะนั้นนะครับไฟนี้ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าทุกอย่างน่าจะไม่มีปัญหานะครับเราก็มาดูการฟิตซ้อมของรถถังนะครับดูว่าเขาซ้อมแบบไหนนะครับสภาพร่างกายเนื้อตัวดีแค่ไหนนะครับก่อนที่จะเจอกับทาเครุนะครับ
ขึ้น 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 หนึ่งสองสาม push ไป up สอง ไป up ไปอีกสองที up สี่ทีท้ายหนึ่งสองสามฝืนกดแรงมาเลยกดมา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  สี่ ห้าดี หกดี เจ็ด ไปด้วยแปด โอเคพอ แขน
แปดดิ ดันเข้า ดีครับโดนไหม เติมดิ เอ๊บดิโอเค เจ็ด
เราก็ได้เห็นการฟิตซ้อมของรถถังไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้เห็นสภาพร่างกายเนื้อตัวนะครับ ถือว่าไฟต์นี้นี่ฟิตเกินร้อยจริงๆนะครับ เนื้อตัวนี่ถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับไฟต์นี้นะครับ ตั้งแต่ให้นักโภชนาการมาดูแลเรื่องอาหารการอยู่การกินนี่และก็การคุมน้ำหนักนี่ถือว่าไฟต์นี้นี่สภาพร่างกายนี่ถือว่าฟิตจริงๆนะครับสำหรับรถถังนะครับ รอแค่วันชั่งจริงเท่านั้นนะครับ ดูว่าจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับ หรือจะเหยียบตาชั่งครั้งเดียวแล้วผ่านฉลุยนี่อันนี้เราก็ต้องรอติดตามแล้วก็ให้กำลังใจรถถังนะครับ และรถถังเองนะครับก็ยืนยันนะครับว่ากว่าจะถึงวันชกนะครับยังไงยังไงนะครับก็ทำได้อย่างแน่นอนนะครับ อยากให้แฟนมวยนี่สบายใจได้นะครับ เราก็รอติดตามนะครับ ดูว่าทาเครุและรถถังนะครับ ผลการแข่งขันจะจบแบบไหนนะครับ ใครจะน็อกใครอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับ ก็หากมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับ เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับผมครับ